สวัสดีครับ วันนี้พามานอกสถานที่นะครับ ที่นี่ก็คือแฟชั่น ไอแลนด์ ก็จะเป็นงานวันเด็กนะครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคม 2566 ที่นี่ก็จะจัดกิจกรรมวันเด็กนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Comic to Hand นะครับ วันนี้มีกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็คือน้าต๋อยเซมเบ้นะครับ จะมามอบลายเซ็นแก่ผู้โชคดีนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดี <laughs> ก็ประมาณบ่าย 2นะครับ เป็นต้นไปนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งประมาณเที่ยงกว่าๆเนี่ยด้านหลังของเราก็คือฉากหลังนะครับ ที่น้าต๋อยจะนั่งตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นฉากหลัง จะมีที่กั้นนะครับ ตึ๊บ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  นี่นะครับก็นอกจากนี้ก็จะมีการลงทะเบียนรับสติกเกอร์ดราก้อนบอล7ดาวนะครับ น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ลูกสุดท้ายแล้วครับของชุดนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ อันนี้เป็นสมุดสติกเกอร์และอื่นๆนะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้สมุดสะสมสติ๊กเกอร์เล่มแรกนะครับ119 บาทลดราคาอันนี้เล่ม2 2ปกนะครับ ชุดแรก ชุดที่2นะครับ ถ้าจำไม่ผิด กินคุยไม่แน่ใจว่ามีครบเรียง ไม่ขาดเล่ม1ก็ขาดเล่ม2ครับเดี๋ยวเข้าไปเช็คดู ของผลงานของฟูจิโอเอฟฟูจิโกนะครับ โอ้เป็นเสื้อดราก้อนบอลนะครับ แล้วก็ตัวล่าดราก้อนบอล นี่ อ๋อกล่องนะครับดราก้อนบอล แล้วก็ล่าสุดเป็นโดราเอมอนนะครับชุดใหม่ เซตใหม่ครับโดราเอมอน แล้วก็มีเสื้อจาก เรื่องอื่นๆนะครับอันนี้ 45 ปีมาสค์ไรเดอร์นะครับ ครบรอบ 45 ปีนะครับ มาสค์ไรเดอร์ก็ นี่สวยมากครับ โดราเอมอนมีหมดนะครับ นี่ดราก้อนบอล ลิขสิทธิ์แท้นะครับ เป็นเสื้อแขนยาวฮูดนะครับ ดราก้อนบอลดราก้อนบอลนะครับ คาเมนไรเดอร์ ครบรอบ 50 ปีนะครับ 1,190 บาทอันนี้เป็นเสื้อแขนยาว แล้วก็จะได้พวงกุญแจนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อคาเมนไรเดอร์ใช่ไหมครับ
เสื้อคาเมนไรเดอร์ครบ 50 ปีครับผม
อ๋อ
เป็นเสื้อ limited ผลิตออกมาแค่ 300 ตัว
อ๋อ
จะมีแขนสั้นกับแขนยาว ถ้าแขนยาวเนี่ยเราก็จะมีลายอะไรเยอะเหมือนกันข้างหลังก็มีลายนะครับ
นี่ อ่า ครับ
ดูข้างหลังก็ได้ครับผม
โอ้
อันนี้เป็นข้างหลังครับผมลายข้างหลัง
สวยมากสวยมากๆ <laughs> อยากได้
ข้างหลังสวยเลย คือถ้าเป็นตัว limited เนี่ยจะมีแถมพวงกุญแจด้วยผลิตออกมาแค่300
อ่า ครับ
ชุดเท่านั้น
ครับผม
นะครับ อันนี้ข้างหลังก็จะมีลายนะครับ แต่จะเป็นลายแบบอันนี้
อืมมันก็จะเป็นลายเหมือนกันนะครับ
ให้ดู
อ๋อจะมันคล้ายๆสลับกันหน่อยนึง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผม
เป็น limited ส่วนอันนี้ก็เป็น
มีทุกไซส์ใช่ไหมครับ
อันนี้มีจนถึง 2XL ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีของ limited ของคานิวาลครับ
คานิวาลนะฮะ
คานิวาลที่เป็น box set นี่อันนี้จะเป็น
อ๋อคานิวาลแบบนี้
มีลาย
เออ
โงกุลนะครับ
ครับผมมันเสื้อต่างประเทศเลย
แล้วก็
<laughs> อารมณ์เหมือนแบบ
ใช่ใช่
ต่างประเทศแบบนี้
แล้วก็จะมีของโบลี่
ครับ
โบลี่นี่หายากมากครับหมายถึงว่าไม่ค่อยมีคนทำ
ครับอ๋อ
character โบลี่มากเท่าไหร่
ใช่ ครับ
ครับสกรีนก็แบบ
ในตัวละครสำคัญเลยครับภาคมูวี่
ใช่ครับ แล้วก็ ตัว limited box set เนี้ย ก็คือจะมีเสื้อหนึ่งตัว มีหมวก
ครับ
หนึ่งใบ
ครับ
หมวกนี่สีเจ็บมากครับ
<laughs>
สีนี่แบบผมโบลี่เลย
ก็มี ครับผม
แล้วก็มีสติกเกอร์
อ๋ออันนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็มีกล่อง limited
ครับผม
กล่องเนี้ย มีลูกเล่นตรงที่ว่า โกคูกับโบลี่รูปต่อกันด้วย
อ๋อ ครับก็คือมีสองแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีแค่สองแบบ แล้วก็สองอันเนี้ยออกมา300บล็อกเท่านั้น
ครับอ๋อครับผม
ครับผม
อย่างละ300เลยใช่ไหมครับ
อย่างละ300ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค เสื้อลิขสิทธิ์เซย่านะครับ แต่ว่าตัวโชว์วันนี้มีแต่ไซส์เล็กใช่ไหมครับ
มีจนถึง 5XL เลยครับเซย่า
โอ้นี่5XL เลย เอาสักตัวนะ อืมฮึฮึ อืมฮึฮึฮึ อืม อืม อันนี้เป็นภาพ อันนี้คือรับลายเซ็นน้าต๋อยนะครับ จะได้ บัตรรูปดาวมาครับ ส่วนนี้ก็คือสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอล1 2 3 4 5 6 7 7 ดาวนะครับ รับในงานนี้เลย แล้วก็ อันนี้สติ๊กเกอร์6 ดาวนะครับ ที่เราได้บริจาคคราวที่แล้ว ก็มารับในงานเหมือนกันนะครับ แต่นี่ส่วน7 ดาวเป็นของงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ อันนี้ใบนี้จะเป็นใบให้น้าต๋อยเซ็นวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ การลงทะเบียนรับสติ๊กเกอร์นะครับ
เดี๋ยวนี่ครับกำลังจะขึ้นเวทีแล้วขึ้นเวทีเสร็จแล้วก็คือเราจะมาแจกแบบนี้ครับ
แล้วก็พิมพ์
นะครับ
ลงทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รับสติ๊กเกอร์7ดาวไป
ลงเสร็จแล้วรับที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับโอเค
7 ดาวสุดท้ายแล้ว
7 ดาวนะครับ
นะครับ
จะยังหมุนติ้วอยู่เลย
ครับ
โอเคครับ บรรยากาศนะครับน้าต๋อยเซมเบ้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
โอ้ โทษทีท้องผูก ไม่ไหวแล้วหยุดพอ ก็
ลูกโป่งเขาดีมากครับน้าต๋อย
พี่บีบขี้ตาขี้ตา
ต้องได้รางวัลพิเศษครับน้อง
โอ้พี่บีบนี่ acting เท่มากเลยผมให้รางวัลไปด้วยกันสงสารบีบแบบหลายท่ามากเลยโอเคครับเอาไปถึงยังมีอีก เจ้าคนใจสู้เลยนะ โอ้โหเล็บต่อตรงหัว โอเคหนูเรียกรางวัลนะคะ นะคะ ช่วยพาเด็กลงข้างล่างหน่อยครับเดี๋ยวตก
น้อง
ตัวนี้จะตกครับ หนูเห็นไหม แล้วรุ่นเดียวกันนะเนี่ยว่าจะตัวเขานิดนึง บีบจนแตกนะอีกครั้งนึงนะ ยังมีเดี๋ยวขออีกทีนะมีปลอบใจด้วยถ้าไม่แตกเดี๋ยวแจกมาปลอบใจขออีกใบแล้วกันนะ1 2 3แตกจนได้ปรบมือให้หน่อยครับเย้หลังจากใช้ความพยายามมา3 ปี โอเคแจกให้หน่อยครับเอาเดี๋ยวรับไปเลยเดี๋ยวเอาใหม่นะครับให้รางวัลปลอบใจเป็นสติ๊กเกอร์คนใบนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้พี่เก่งมากเลยผมให้พี่2 ใบเลยแล้วกันนะพยายามตั้งแต่ต้น โอเคหนูใบหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหน่อยครับ เดี๋ยวหนูรอรางวัลพี่นะคะเอาพาเด็กลงหน่อยครับพาเด็กลงหน่อย ในเซ็นทรัล
ครับ
ครบ 1,000 บาทนะครับแล้วก็เตรียมพบกับ ผลงานของเราลิขสิทธิ์ต่อไป
ครับ
นะครับหลังจากนี้อีกครึ่งปีก็จะเป็นไรเดอร์
ใช่ครับผม
นะครับไรเดอร์คุณพ่อคุณแม่น่าจะสะสมเอาไว้นะครับเพราะมันหายากมาก
ครับ
นะครับ
ก็สนุกย้อนวัยกัน
สรุปย้อนวัน
เหมือนตอนเราเด็ก
ได้ครับตาช่วงนี้เห็นจะหมดเวลาได้ไหม
ๆครับผม
โอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับปลอดภัยจากบรรดาโรคร้ายทั้งหลายนะครับอย่าลืมนะกลับบ้าน ล้างมือหน่อยจะจับอะไรนะครับล้างมือนะครับควรจะหาผ้าเย็นติดมือไว้เช็ดมือนะครับวันนี้สนุกมากได้สนุกกับเด็กๆแบบที่ ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานมาก
หลายปีแล้วครับหลายปี
หลายปีแล้วนะครับ
ยิ่งเจอโควิดด้วยนี่ไม่ได้เจอกับเด็กๆเลย
ใช่ โอเคขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับโชคดีนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับแข็งแรงและปลอดภัยสวัสดีคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า จ้า ขอบคุณครับ
ต่อไปไปรับลายเซ็นน้าต๋อยนะฮะ ทุกคน มันไวของปีศาจมาถึงแล้วฮะ มีบรรยากาศการต่อแถว น้าต๋อยมาแล้ว โอเค <laughs> 20ผู้โชคดีนะครับ จะรับลายเซ็นน้าต๋อย อันนี้คือแถวนะฮะ ใกล้แล้วฮะ แล้วก็อันนี้คือขดแถว <laughs> ขดแถวอันแสนยาวไกลนะครับ นี่น้าต๋อยนะครับ ได้มาแล้วนะครับลายเซ็นน้าต๋อยเซมเบ้ เสร็จแล้วเราก็จะตามหา8ใบที่เหลือนะครับ ไปประกอบร่างกัน สวยไหมครับ อ๋อ อ๋ออันนี้ที่คราวที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีสติ๊กเกอร์อันนี้พิเศษครับ
สวยมาก คิวยังยาวอยู่นะครับ ตึ๊ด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  ทุกคนชื่นมื่นกันมากครับ บรรยากาศการแรก การเซ็นลายเซ็นนะ ยังมีอยู่นะครับ ตึ๊ดตึ๊ด อันนี้น้าต๋อยนะครับ อ๋อ ส่วนผมได้แล้วนะครับตัวนี้ สวยไหมครับ ตัวละ3เรียบร้อยบรรลุแล้ว <laughs> บรรลุวัตถุประสงค์เรียบร้อยครับได้แล้วลายเซ็นตึ๊ด คนก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนแรกก็คือผู้โชคดี50คนนะครับ แล้วก็ จะมีผู้โชคดีจากการซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทนะครับ อีก20คนนะครับ ก็จะได้ร่วม ถ่ายรูปแล้วก็รับลายเซ็นจากน้าต๋อยเซมเบ้นะครับ บรรยากาศเป็นด้วยความ ชื่นมื่นนะครับ happy มาก
มีใครมีบัตรและยังไม่ได้มารับสิทธิ์ไหมครับ
บรรยากาศนะครับ สวัสดีครับคุณหลง
ครับสวัสดีครับคุณเบียร์
วันนี้งานสำเร็จลงได้ด้วยดีใช่ไหมครับ
ก็โอเคครับงานวันเด็กปีนี้ก็ น้าต๋อยนะครับน้าต๋อยเซมเบ้ของพวกเราก็มาให้สร้างสีสันนะครับ
ครับผม
ในสถานที่ จริงๆต้องผมว่าขลังนะเพราะสถานที่เดิมเมื่อปี
อ่า
39 ที่น้าต๋อยมาจัดงานเจ็ตแมนจัดงานที่นี่เลยนะครับ10
อ๋อ
กว่าวันน้าต๋อยได้มาอีกทีน้าต๋อยก็ happy เราก็ happy
ครับ
นะครับเราจะเห็นว่าเด็กๆที่นี่นะครับรวมถึงผู้ใหญ่ผู้ปกครองก็ happy เช่นกัน
ผมก็เพิ่งเจอน้าต๋อยครั้งแรกผมก็
นะครับ ครับ
happy มาก
<laughs> ครับน้าต๋อยน่ารักนะครับน้าต๋อยน่ารัก
รู้สึก ต่อยน่ารักมาก
ครับน่ารักเหมือนกับหลุดออกมาจากในการ์ตูนจริงๆ
ครับผม
ใช่ครับ
ทุกคนก็
ก็ โอเคครับเดี๋ยวของ G2 Production เนี่ยเราก็ยังมีงานประมาณนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ก็ติดตามไว้ที่เพจนะครับหรือติดตามที่ช่องของเบียร์ได้เลยเดี๋ยวมีอะไรก็เราก็ส่งข่าวกันเพราะว่าโดยรวมอะครับเราก็จะมี product ออกมาเรื่อยๆนะครับเป็นสมุดสะสมสติ๊กเกอร์หรือเป็นอะไรต่างๆเราก็จะคอยแจ้งในกลุ่มให้ในเพจให้รับทราบ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญก็คือจะเป็นลิขสิทธิ์แท้
ครับ
ทุกชิ้นแน่นอนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ ผมจะพาไปชมสมุดสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลโฮโลแกรม ที่แปะครบเล่มแรกของโลกนะครับ ของคุณชนาวี เชิญชมได้เลยครับ